ความโชคดีนี้เป็นของคุณ ความโชคดีนี้คืออะไร ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สี่เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน แปดดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สองถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หกเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ เดทพลังงานของคนราศีพิจิก มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุน้ำนะคะ เป็นคนที่เข้มแข็งอดทนนะคะ พร้อมเสี่ยงพร้อมลุย ไม่กลัวปัญหา ไม่กลัวอุปสรรค บุคลิกภายนอกอาจจะดูเป็นคนดุ เป็นคนแข็งกระด้าง เป็นเหมือนคนที่ไม่แคร์ใคร ลึกๆในใจนะคะ เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนจริงใจ เห็นอกเห็นใจขี้สงสาร เป็นคนใจอ่อนมากๆนะคะ เก็บเนื้อเก็บตัว หวงแหนตัวเอง อาจจะเคยผิดหวังเสียใจมาก่อน เคยพบเจอคนที่ไม่ดี รักที่ไม่ดีก็ได้นะคะ พลังงานของคุณเหมือนขังตัวเองไว้กับเรื่องราวในอดีต อาจจะเพราะว่าเคยผิดหวัง เคยเสียใจ เคยโดนทำร้ายความรู้สึกมาหนักหนาพอสมควรก็ได้ ก็เลยทำให้คุณกลายเป็นคนที่หวงแหนตัวเอง เก็บเนื้อเก็บตัว แล้วก็สร้างกำแพงขึ้นมาในหัวใจนะคะ ทำเป็นเหมือนคนใจแข็ง ปากแข็ง ไม่แคร์ใคร ไม่สนใจใคร ลึกๆในใจอาจจะปิดบังนะคะ ท่าทางท่าทีแข็งกระด้าง แข็งกร้าวนั้นอาจจะปิดบังความอ่อนแอความอ่อนไหวที่มีอยู่ภายในหัวใจก็ได้นะคะ เรามาดูความโชคดีของคุณกันนะคะว่าความโชคดีที่กำลังจะเข้ามาหาคุณเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ สองไม้ สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณเฝ้าคอย สิ่งที่คุณลงมือทำอย่างตั้งใจแล้วก็รอคอยผลลัพธ์ในสิ่งนั้นนะคะ ตัวเลือกทางเลือกนะคะ สถานการณ์ใหม่ๆที่มีเข้ามาให้คุณได้เลือกนะคะ ความขยันความอดทนของคุณ ความหนักแน่น ความแน่วแน่นะคะ ความมั่นคงในชีวิตนะคะ สามารถดูแลคนอื่นได้ สามารถดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ความสามารถนะคะในการจัดการหลายสิ่งหลายอย่างได้ พลังงานของคุณเหมือนกับ หากว่าตอนนี้คุณเป็นคนโสดนะคะ ผ่านเรื่องราวที่ผิดหวังเสียใจรักที่แย่ๆมาก่อน พลังงานของคุณเป็นเหมือนคนที่ปิดกั้นตัวเองแล้วพยายามทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง ไม่ยึดติดไม่ผูกโยงชีวิตของคุณไว้กับใคร สิ่งที่ทำในวันนี้ เพื่อหวังจะให้ตัวของคุณประสบความสำเร็จหรือว่ามีความมั่นคงมากขึ้น สามารถดูแลคนที่คุณรัก สามารถดูแลครอบครัวของคุณได้ พลังงานของความมั่นคง ชีวิตที่มั่นคง ความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ผู้ใหญ่แบบสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ผู้ใหญ่ที่สามารถหาเลี้ยงตัวเองได้ ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี ดูแลครอบครัวได้ พลังงานที่ขึ้นมาหากว่าคุณเป็นคนโสด ก็อาจจะโสดต่อไปนะคะ โสดต่อไปอีกสักพักเนาะ ยังไม่มีวี่แววในการที่จะสละโสดหรือว่าสนใจใครเป็นพิเศษ แน่วแน่อยู่กับสิ่งที่ทำ กับหน้าที่การงานกับความมั่นคงในชีวิตนะคะ หากว่าตอนนี้คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ หรือว่าตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อให้ชีวิตมีความมั่นคงมากขึ้น สิ่งนั้นกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ ความมั่นคง การเงินที่ดีขึ้นนะคะ หรือว่าการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนั่นเอง การงานดีขึ้น การเงินดีขึ้นนะคะ แต่ว่าหัวใจตอนนี้ก็อาจจะเป็นโสดต่อไปอีกสักพักนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าหากว่าความโชคดีนั้นเป็นเกี่ยวกับการงานการเงินนะคะ จะมีตัวเลขหรือว่าช่วงเวลาไหนนะคะที่เป็น เลขดีของคุณเลขมงคลของคุณหรือว่าช่วงเวลาดีๆของคุณนะคะ หากว่าการงานการเงินนะคะ คือความโชคดีที่กำลังจะเข้ามา ขอระยะเวลาตัวเลขนะคะ ที่จะทำให้คุณมีความโชคดีนี้หน่อยนะคะ มีเลขอะไรบ้างหรือว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนนะคะ เลขสี่นะคะ วันพุธนะคะ แล้วก็เลขสี่ ทัวรัส ราศีพฤษภ เลขสอง ราศีกันนะคะ เลขหก ราศีพิจิก เลขเก้านะคะ ตัวเลขที่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับความโชคดีของคุณ อาจจะเป็นตัวเลขที่ทำให้คุณมีความโชคดี อาจจะเป็นช่วงเวลานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับพลังงานของคุณเลยก็ได้นะคะ คนที่จะมีความโชคดี ช่วงเวลาที่คุณจะมีความโชคดีนะคะ เลขสี่ เลขสี่ เลขสอง เลขหก เลขเก้า มีวันพุธนะคะ ราศีพฤษภนะคะ ยี่สิบเอ็ด เมษาถึง ยี่สิบ พฤษภา ราศีกันนะคะ ยี่สิบสี่ กันยาถึง ยี่สิบสี่ สิงหาถึง ยี่สิบสอง กันยา แล้วก็ราศีพิจิก ยี่สิบสาม พฤศจิกายนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนั่นเองนะคะ